สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่ บ้านดงนะครับ ตำบล สวนเขื่อน อำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่นะครับวันนี้มา ตามคำแนะนำของพี่เกษมนะครับท่านบอกว่าเพื่อนของท่านมีวัวอยู่หนึ่งฝูงเป็นฝูงที่ถัดอยู่เลยของท่านมานิดนึงนะครับประมาณสองร้อยเมตรนะครับ วันนี้ก็เลยมีโอกาส เข้ามา ในพื้นที่ ผ่านมาก็มาเจอเจ้าของวัวอยู่พอดี ท่านก็อนุญาตนะครับเดี๋ยวจะไปพูดคุยกับท่านนะครับท่านอยู่ที่ ห้างนานู้นนะครับนู่น <laughs> ท่านอยู่นู่นเดี๋ยวจะไปพูดคุยกับท่านนะครับ นี่ฝูงวัวของท่านสวยๆนั่นเลยครับนี่ พ่อบามันตัวนี้นะครับ ไม่รู้ว่าท่าน ได้มาจากไหนนะครับ อืมนี่ โห แดงๆพวกนี้คงจะเป็นลูกของพ่อคุมฝูงตัวนี้นะครับท่านผู้ชมครับ อืม สวยๆครับ นี่แต่ละตัวมองหน้าผม นี่นี่ลูกของเขาน่าจะเป็นลูกของเขานะครับ ครับเดี๋ยว เดี๋ยวจะไปพูดคุยประสบการณ์การเลี้ยงวัว ของท่านนะครับว่าท่านมี การเลี้ยงวัวมาแล้วกี่ปีกี่ปีนะครับท่านลงทุนซื้อเท่าไหร่เป็นวัวของท่านหรือว่าเป็นวัวเลี้ยงจ้างเป็นวัว มรดกที่ได้มาจากพ่อแม่หรือเปล่าครับเดี๋ยวจะไปพูดคุยกับท่านนะครับท่านอยู่นู้นกำลังจะ เตรียมตัว จะออกไปข้างนอกพอดีผมก็เลยขอ ขออนุญาตท่าน นะครับพูดคุยเกี่ยวกับประสบการณ์ในการเลี้ยงวัวนะครับเพื่อจะเป็น ความรู้ให้กับผู้ที่สนใจอยาก ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงวัวนะครับ บางครั้งการเลี้ยงวัวเนี่ยเราจะต้อง ได้ จากผู้ที่เขาเลี้ยงจริงนะครับ เป็นองค์ความรู้ ของชาวบ้านนะครับที่เขาเลี้ยงเขามีประสบการณ์ในการเลี้ยงยังไงนะครับ เนี่ยคุณพี่เขาก็อยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวจะไปพูดคุยกับท่านนะครับ พี่สวัสดีครับ อืมพี่ผมขออนุญาตพี่แนะนำตัวพี่ชื่ออย่างครับ
อันเฉลิมลุงเลี้ยงครับ
พี่เฉลิมรุ่งเรือง
ครับผม
อ๋อพี่พี่เฉลิมรุ่งเรืองตอนนี้พี่มีงัวอยู่กี่ตัวนี่
มีเสาเอ็ดตัวครับ
สิบเอ็ดตัวอ๋อพี่เลี้ยงมาเมื่อหรือยังครับนี่
ประมาณเก้าปีครับปีห้าห้าครับ
โอ้ปีห้าห้าแล้วเนาะเก้าปีนี่ถือว่า ประสบความสำเร็จแล้วมั้งนี่ครับ
ครับ
เริ่มต้นแต่แต่นี่พี่เหลิมนี่เลี้ยงกี่ตัวครับเริ่มแต่นี่
ประมาณห้าตัวครับ
อ๋อลงทุนครั้งแรกหรือว่าเป็นงัวมรดกครับ
เป็นลงทุนครั้งแรกครับ
อ๋อตอนนั้นห้าตัวตอนนั้นจ่ายเงินไปประมาณต่อใดครับ
ตอนนั้นประมาณสัก กี่หมื่นนะ ประมาณแปดหมื่นนี่ครับ
ประมาณแปดหมื่น
ครับ
โอ้เมื่อเมื่อเก้าปีสิบปีที่แล้วเนาะแปดหมื่นตอนนั้นห้าตัวแปดหมื่น ขายได้ทุนคืนละก้าครับเก้าปีมานี่
ครับได้ซื้อแล้วครับ
ได้กำไรเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับผม
<laughs> พี่นอกจากพี่เลี้ยงงัวแล้วนี่พี่มีอาชีพอย่างอื่นทำกันนี่
ครับเอ่อเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ทำนาเนี่ยครับ
ทำนาทำนาหลายก่อ
ประมาณสี่ห้าไร่นะครับ
ทำนาก็บ่ได้ขายก็เก็บไว้กิน
ครับเก็บไว้กินครับ
อ๋อก็คือสรุปก็คือไอ้เลี้ยงงัวเนี่ยเป็นอาชีพหลักเลยจ้ะ
ครับ
รายได้ก็คือมาจากงัวทั้งนั้นเลย
ครับผม
อ๋อปีปีหนึ่งนี่ปีขายประมาณกี่ตัวนี่
ประมาณห้าตัวครับ
ห้าตัว
ครับ
อ๋อตัวหนึ่งก็ตกอยู่ประมาณแต่ละแต่ละแต่ละตัวที่ที่ขาย
ประมาณสองหมื่นปลายสามหมื่นปลายครับแล้วแต่งัวใหญ่ก็น้อย
อ๋อปี อืมปีขายตึงงัวผู้งัวแม่เลย
ครับส่วนมากจะเป็นงัวผู้นะฮะ
อ๋อส่วนใหญ่ส่วนอืมจะเก็บงัวแม่ไว้แต่นะครับ
งัวผู้ครับ ครับ
จะขายผู้ก๊อกที่สองหมื่นปลายถึงสามหมื่น
ครับ
อืมก็ปีนี้นี่ขายออกไปยังนี่
ขายไปสามตัวแล้วครับ
สามตัวนี้ได้ตัวใดครับ
ได้ประมาณแปดแปดหมื่นนะครับ
โอ้ <laughs> ปีนี้ปีนี้พี่ได้ไปแปดหมื่น <laughs> ก็อยู่ประมาณนี้เนาะ
ครับ
ประมาณแปดหมื่นขึ้นไปจนถึงแสนปลาย
ครับประมาณ
อื ม ก็พี่ได้แปดเก้าปีมานี่คิดว่ามันมันเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวอย่างไดก่อ
ครับเลี้ยงได้ครับ
อืม
คุ้มนะ
มันบ้านเฮาตัวเนาะค่าใช้จ่ายมันน้อยเนาะ
ครับผม
เวลาขายได้เงินก้อนมาก็ ก่อยๆเก็บใช้จ่ายไปเนาะ
ครับ
อืม ผมไปโละไปหาคนที่เปิ่นเลี้ยงงัวมาเมินๆเนี่ยส่วนใหญ่เปิ่นเวลาเปิ่นเลี้ยงงัวได้สัก ห้าปีสิบปีนี่เปิ่นจะมีเงินเก็บซื้อตีซื้อตังนี่ปีของปีนี่ได้ได้เก็บตีเก็บตังไว้ยังนี่
ครับได้แล้วครับได้หลายปีแล้ว
โอ้ ได้ตีแล้วครับ
ครับได้ตีได้รถครับ
ได้ตีได้รถตีกี่ไร่นี่
ที่ประมาณสามไร่ครับ
สามไร่ตอนไอ้ซื้อไปต่อได้ครับ
ประมาณสามแสนนะฮะ
โอ้ โหเป็นเป็นเงินที่มาจากงัวเลยเจ้าครับ
ครับมันจากวัดนะฮะ
แล้วก็รถนี่คือรถอย่างครับ
เป็นรถสตาร์ดาครับ รถแคบนะครับ
สตา อ๋อมิมิซู
ครับซูแคบนะ
มิซูแคปสตาร์ด้า
ครับ
ตอนนั้นซื้อต่อได้ครับนะ
มอเตอร์ไซค์ ประมาณแสนปลายครับ
อ๋อก็คือ
แสนสอง
ได้รถได้ตีนี่ก็ซื้อได้เป็นเงินอยู่ประมาณ สี่แสนเนี่ยเนาะ
ครับ
สี่แสนห้าแสน
ครับ
โอ้นี่
รถรถเคียง
<laughs> รถเครื่อง
รถเคียงก็ได้ซื้อสองสามคันนี่นะ
เออก็คือเป็นเงินมาจากงัวล้วนๆนอกจากปีแล้วนี่มีมีไผ่มาช่วยเลี้ยงกันนี่
ครับ บางเตียก็ครับบ่ได้อยู่กับแฟนมาช่วยเลี้ยงครับ
อ๋อแฟนมาช่วยเลี้ยง
ครับ
อืม มีลูกแล้วยังนี่ของพี่
ครับมีลูกสองคนแล้วครับ
เรียนจบกันหมดละกา
ยังครับกำลังหาหน่อย
เออ
กำลังหมสองมสามอยู่ครับ
เลี้ยงงัวอย่างนี้มันพอจะส่งลูกเรียนหนังสือยังได้ก่อ
ครับก็ว่าอยากเอาไปส่งลูกนะครับ
อ๋อข้าไปไปส่งลูกพยายามสิมันบ่มีมาก็ขายออกไปแต่เนาะ
ครับผม
อืมนี่คุณพี่ก็คิดว่านี่แหละเอาวัวนี่แหละครับท่านผู้ชมเอาไว้ส่งลูกส่งหลาน
ครับ
เพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือยังก็ ซื้อไปเก็บไปหมดแล้วเนาะตีตังยังก็มีละอืมสุดยอดสุดยอด พี่บริเวณนี่นี่คือเป็นเป็นตีนาของพี่แหละหรือว่าของใครครับนี่
ครับของพี่ของของข้างบ้านของ
อ๋อของญาติพี่น้องอย่างนี้นะครับ
ครับ
เอามา ช่วงที่เปิ้นเก็บเกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วก็เอามาไว้ในนี่
ครับ
ทุกปีเลยเหรอครับ
ครับผู้ปีครับ
อืมตอนที่อันนี้ดูตอนที่เปิ้น
อยู่ดอยครับ
เอาขึ้นดอย
ครับตอนเข้าพรรษา
ตอนที่เปิ้นทำนาครับอย่างนะ
ครับ
ก็คือเอาไปไว้ปางเดียวกับปี ปีเสม
ครับผมเปียกนะครับ
อ๋อลุงเปียกครับ
ครับฟังเปียกนะ
อืมลุงเปียกอืมลุงเปียกใจเลี้ยงอยู่ลายพุ่นนะ
ครับ
ลุงเปียกก็ขึ้นไปเลี้ยงด้วยกันหมด
ครับ
แปลงปางด้วยกันพุ่นนี่นะเหมือนปีตีว่าอันปีเสมอู้วันก่อนนะเนาะ
ครับ
เออ <laughs> พอดีวันก่อนเราไปไปแอวหาปีเสมเพิ่นบอกว่าแนะนำมาหาปีพ่อของปีนี่ประสบการณ์เรื่องงัวมาหลายปีละนะประสบความสำเร็จมีงัวเยอะนะ ก็เลยว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังผมจะมาถ่ายพอดีวันนี้มีโอกาส เลยผ่านมาก็เลยอ๋อลองมาแวะพอดีเห็นพี่อยู่ในห้างนี่พอดีนี่ท่านผู้ชมห้างน้อยของท่านนี่ครับมีลูกน้องหน่อย
เหมือนไกล
ท่านก็เลี้ยงไก่ว่าปีไก่มางาม
ครับไปตี
ไก่ไก่โจนแหละ
ครับผม
โอ้เหมือนไก่ตั้งใต้เนาะ เป็นน้ำหมากนะท่านผู้ชมนี่ สีน้ำไก่ไก่หมากไก่หมากหางขาวด้วย โอ้สวยสวย นี่ท่านผู้ชม ถุงวัวของท่าน โอ้มีพ่อคุมฝูงเป็นบ้ามันแดงอย่างใหญ่เดี๋ยวผมจะถามพี่เขาพี่ผมหันบ้ามันแดงพ่อคุมฝูงกันพี่ซื้อมาตักกะ
ครับซื้อมาแผงพอครับ
มาแปลงพ่อ
ครับได้สามปี
ได้สามปีละ
ครับ
ตอนนั้นซื้อมาตัวตัวใดนี่
สามหมื่นครับ
ซื้อมายังหนุ่มอยู่เลยน้อยเลยเอามาฮัดเอามาจากก่อนครับ
ครับยังนมอยู่ ครับ ตัวสองขวบเนี่ย
อืม สองขวบนี่มันก็ผสมได้แล้วเนาะ
ครับได้นะ
สามปีมานี่นี่คือปีแดงๆนี่คือลูกของมันหมดเลย
ครับถูกเลย
อ๋อ อืมอืมอืม งัวแม่แดงวันนี้ปีซื้อเพิ่มก่อนนี่
บ่ได้เพิ่มนะครับ
แม่แดงนี่คือลูกของปู่ปู่คุ้มฝูงนั่นแหละครับ
ครับ
โอ้งามงามงาม
ที่ดูตัวแรกกันนะ
อันนี้คือลูกตัวแรกของมันเลย
ครับ
โอ้ นี่ท่านผู้ชมนี่คือลูกตัวแรกของพ่อคุมฝูงตัวนู้นนะครับท่านผู้ชม
ที่สองต่อไป
นี่นี่นี่ นี่ โอ้ตัวนี้สองขวบ สองขวบแล้วนะครับ มาแล้วยังครับนี่
ยังเนี่ยครับ
ปีบอกปัว ป่อมันทับกะ
บอกว่าจะเอาเอาว่าเขานี่เลยนะครับ
อ๋อ ถ้าถ้ามันเป็นสัตว์ปีก็จะไปเอางัวคนอื่นมาทับเอาอีกนะอืมต้องหมั่นสังเกตนะเพราะผมกลัวมันลักขึ้นนะ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวถ้ามันลักขึ้นนี่ก็ กลัวหัวใจอย่างละจริงๆมันก็บ่เป็นอย่างหรอก ว่าข้างไอ้ยีนดอยของมันมาป้ากันเนาะเพราะเพื่อนก็อู้มาแต่เก่าแต่แก่แล้วก็ไอ้ตั้งไอ้ คุณหมอไปสัตวแพทย์อย่างเพื่อนก็เพื่อนก็มีผลการวิจัยมาอะไรนะบางครั้งมันอาจจะเนี่ยให้ลูกผสมบูรณ์อย่างได้นะอืมเพื่อนก็แนะนำให้ให้เปลี่ยนป่อทุกสามปีอย่างนี้นะครับ อืม พี่วันนี้มีงัวที่จะขายก่อนนี่
บ่มีเด้อครับ
บ่มีเตืออะไร
เก้าได้สิบเลยครับ
<laughs> เออนึกว่าเออขายไปเหี่ยก่อนแล้วเนาะ
บ่ได้สิบเลยครับ ครับ
นึกว่ามีงัวขายถ้ามีงัวขายก็จะเปิดขายให้นะครับอืมมีเตือเนาะ
ครับยังเดียว
พี่ตะกี้ได้ยินว่าจะไปตักขี้งัว
ครับ
เออแล้วอัน
ส่งเขา
ตักขี้งัวเฮ้อเปิ้นสั่งแหละครับ
ครับ
อืมนี่ปีตักประมาณกี่กระสอบนี่
โอ้ได้หลายนะครับได้เก็บหมื่นหนึ่งนะครับ
อ๋อเฉพาะขายขี้งัวก็เกือบหมื่นละ
ค่าขี้งัวเนี่ย ครับ
โอ้นี่เป็นถือว่าเป็นรายได้แบบได้มาหนึ่งวันเนาะ
ครับ
อืมเปิ้นสั่งมาเตือสิบเตือร้อยอย่างนี้ก็ตักไว้เนาะ
ครับ
อืมช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ตักขี้งัวได้เนาะ แล้วหน้าฝนนี่พี่จังตั้งตากยังตักของก็
ตักเหมือนกันแต่ไปตายนะครับตักกองกองไว้เนาะ
อ๋อหน้าฝนนี่คือเอากองไว้ก่อน
ตักรวมๆไว้ ครับ
ช่วงเออก็คือหน้าแล้งเนี่ยเนาะถึงจะเอาออกมาขาย
ครับ
อืมต้องให้เปิ้นขายกระสอบตัวใดนี่ครับ
แก่นสามสิบครับ
แก่นสามสิบกระสอบของปีหมดเลยนะ
แล้วแต่เนาะ
อืมอืม
แล้วแต่ตกลงบางเที่ยก็ห้ากระสอบ เอาแกนน้อยนะ
ถ้าเอากระสอบมาเปลี่ยน
ครับ
ก็เก้าห้าอย่างนี้นะอืม
ครับ บางเที่ยก็เซาห้า
อืม
เซาห้าสามสิบนี่นะครับแล้วแต่นะ
ครับครับ
แต่กระสอบกันใหญ่กันน้อยกัน
อ๋อ <laughs> อยู่ที่กระสอบด้วยถ้ากระสอบกันใหญ่ก็สามสิบอีกเลยนะถ้ากระสอบกันน้อยก็สามห้าสามบาทอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ ครับ
อืม ปีปีหนึ่งก็ได้เป็นหมื่นเนาะ
ครับ
อืมอืมก็ถือว่าเป็นรายได้ที่มันมันมันเป็นรายได้แฝงกับงัว เออเป็นรายได้แฝงกับงัวนอกจากจะได้ขายงัวแล้วก็ยังได้ขายขี้งัวนะที่ผ่านมานี่ที่เขาเป็นโรคลัมปีอย่างกันในของปีเป็นก็
นี่เป็นตัวครับ
เป็นตัวเดียว
ครับ
อืมงัวฝูงหนึ่งเป็นเฮียตัวแต่ตอนนี้ฉีดวัคซีนกันไว้หมดแล้วกัน
ครับกันแล้วครับ
อืมก็ใจหมอยาแหละแถวนี้
ใช่หมอปศุสัตว์มาฉีดครับ
อืมป อืมปศุสัตว์อำเภอมาฉีดให้
ครับ
อืมหมอยา มาดูแลถึงถึงถึงถิ่นเลยเนาะ <laughs> เออหมอยาดีครับหมอยาเนี่ยเก่ง เก่งตัวอุไอ ดูแลเอาใจใส่ดีตัวครับเป็นปศุสัตว์อำเภออืมก็ทำวัคซีนปากเปื่อยเท้าเปื่อยก็ทำเรียบร้อยเนาะ
ครับทำครับ
ก็คือเป็นในของปศุสัตว์อำเภอมาเลยมาฉีดให้
ครับ
อืมมาทีเดียวก็ได้หลายฝูงอะเนาะ
ครับ
<laughs> แต่ในพื้นที่นี่ก็มีหมอหมอไก่เนาะ
ครับหมอไก่เข้าใกล้ๆ
หมอไก่บ้านบ้านถิ่นแหละ อืม หมอไก่บ้านถิ่น ก็ดีแหละครับเรื่องงัวเขาต้องดูแลเรื่องโรคภัยเนาะเวลามันเป็นมันตายขึ้นมามันบ่คุ้มตัวหนึ่งนี่นะยาแค่บ่ต่อใด เดี๋ยวปีต่อไปไอ้โรคลัมปีนี่ก็คงจะ น่าจะได้รับการแจกฟรีแล้วครับถ้า ถ้ามีข่าวจะระบาดอย่างนั้นเพราะว่า ตอนนี้กรมปศุสัตว์ก็มีมีอันนี่ล่ะมีวัคซีนที่จะเอามาแจกจ่ายให้ เจ้าบ้านล่ะเพียงแต่ว่ามัน มันกระปุกมันใหญ่กระปุกห้าสิบตัวเราต้องรวบรวมจื่ออย่างนี้นะ รวบรวมจื่อเหมือนของหมูปี้มันมีปัญหาเพราะว่า มันมันเป็นกลุ่มเนาะ
ครับ
เออมันมีกลุ่มมีมีกลุ่มไว้เลี้ยงงัวอยู่ รวบรวมรายชื่อไปไปเบิก แล้วก็ หมอคือหมอมาฉีดถ้าหมอบ่ว่างก็คือหมอในท้องถิ่นเป็นคนฉีด อืมสุดยอดสุดยอด ก็คืออาชีพเลี้ยงงัวเนี่ยสามารถเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวได้เนาะ
ครับผม
อืมอืมสุดยอดเลย ก็คือคิดว่าคงจะบ่ได้ไปเนี่ยอย่างอื่นละ
ครับ
ก็คงจะเลี้ยงงัวไปเรื่อยๆ
ครับ
<laughs> จนกว่าจะหมดแห้งกันแหละเนาะ
ครับ
อืมหน้า หน้าฝนหน้ากลางภาษามาก็ขึ้นไปแปลงปางบนพุ่นเนี่ย
ครับ มีปางอยู่
อืมนอนกันพุ่นเลย
ครับ
เนี่ยกับข้าวกับปลากินกันพุ่นอ่ะเนาะ
อืม
<laughs> เออเป็นความสุขของคนเลี้ยงวัวนะครับอืม พี่ขอบคุณมากนะครับวันนี้ได้มาพูดคุยเกี่ยวกับประสบการณ์ในการเลี้ยงงัวครับโอ้สุดยอดสุดยอดครับ นี่คุณพี่เดี๋ยวผมจะไปถ่ายวัวของพี่ให้ท่านชมดูนะครับนี่ครับท่านชมครับวัวของพี่ สวยมากเลยท่านชมดู มัน ตัวนี้สูงนะครับ โอ้เลือดสูงเลือดสูงสูงด้วยนะครับ <laughs> โครงสร้างสูง สูงลึก ลึกนะครับสูงลึก ไม่ยาวมาก นะครับตัวนี้เป็น บาร์มัน แดงโบ๊ทท่านผู้ชม โบ๊ทครับตัวนี้โบ๊ทครบหมดเลย นะครับมันสะดุ้ง สะดุ้งกลัวผมนิดหน่อย ผมอาจจะพูดเสียงดังไป <laughs> โอ้สวยสวย อืม หนอกอย่างใหญ่ท่านผู้ชม สูงครับตัวนี้สูงสูง สูงลึก นะครับลำตัวลึก ก็ดูดูความหนา ลึกอืม นี่ แต่ไม่แข้งขาก็ แข้งขาก็ใหญ่ดีนะครับท่านผู้ชม นี่ หน้าตาหล่อเหลาเลยตัวนี้นะครับ อืมใช้ได้นะครับไม่ ไม่ยาวมาก ถ้ายาวอีกนิดจะสวยตัวนี้นะครับ นี่มาดูตัวเมียแต่ละตัวนะครับ โอ้สวยๆทั้งนั้นเลย นี่แม่แดงตัวนี้คือลูกตัวแรกของเขานะครับ คุณพี่บอกว่ายังไม่เป็นสัตว์นะครับสองปีแล้วนะครับ ใกล้แล้วเนี่ย เดี๋ยว ถ้ามันเป็นสัตว์คุณพี่จะหาตัวผู้ที่อื่นมาผสมนะครับมาจากคอกอื่น โอ้สวยๆทั้งนั้นเลย อืม วัวมันเป็นวัวฝูงเนี่ยมันก็จะตื่น ตื่นกลัวนิดๆหน่อยๆครับ เดี๋ยวผมจะใช้การ ซูมเอานะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูไม่เดินเข้าไปใกล้นะครับ นี่ครับลูกของเขา สวยๆทั้งนั้นเลย โอ้ นี่ นี่ครับลำตัว หนาลึกนะครับไม่ยาวถ้ายาวอีกนิดนึงจะสวยมากเลยตัวนี้นะครับ สูงก็ น่าจะร้อยสี่สิบห้าได้นะครับตัวนี้ ร้อยสี่สิบห้ามีแน่นอนนะครับตัวนี้ นี่ <laughs> อายุก็ประมาณ สามปีกว่านะครับ ตัวนี้สามปีกว่า อืมสวยๆครับ แม่ของเขาก็จะเป็นลูกผสมไทยใหญ่ครับ ลูกผสมไทยใหญ่นี่ ตัวนี้ ออกบามัน เยอะแล้วนะครับตัวนี้ ตัวนี้ออกบามันแล้ว ส่วนรุ่นลูกนี่ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับกลายเป็นลูกผสม มีเลือดบามันหมดแล้วครับนี่ สวยๆนั่นเลยครับ อืมครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คง ไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ